สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Variety DIY นะครับ วันนี้นำเกร็ดความรู้เกี่ยวกับ การใช้งาน โปรโตบอร์ดนะครับสำหรับ เพื่อนๆหรือน้องๆที่ สนใจศึกษาเรียนรู้ทางด้าน อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตัว ตัวบอร์ดนี้สำคัญเลยนะครับ คือ จะเป็นตัวใช้สำหรับการ ทดลองวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า ตัวบอร์ดนี้ มีส่วนประกอบ อะไรยังไง แล้วก็ นำไปใช้งานยังไงนะครับ โปรโตบอร์ดเนี่ยนะครับ โครงสร้างมันก็คือ ตัวนี้จะเป็น พลาสติกนะครับ จะมี จะมีรูเต็มไปหมดนะครับ คือ เป็นรูไว้สำหรับต่อ ขาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่เราเห็น จะมี จะมีอยู่แบ่งอยู่ได้สองส่วนนะครับ ก็คือ ส่วนนี้กับส่วนนี้ ส่วนด้านนี้นะครับ ส่วนมากจะนิยมใช้สำหรับต่อแหล่งจ่าย เพื่อที่จะจ่ายไปให้วงจรอิเล็กทรอนิกส์ ที่ต่ออยู่ทางฝั่งนี้อีกทีนะครับ โครงสร้างของมัน เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของมันนะครับ โครงสร้างของมันจะเป็น แผ่นโลหะ แบบที่เราเห็นนี้นะครับ ตัวนี้พอดีว่ามันใช้งานมานานแล้วครับผม ตัวเทปกาวสองหน้ามัน เสื่อม ผมก็เลย ลองลอกออกมาดูนะครับ โครงสร้างมันก็จะเป็น แผ่นเหล็กวางตัวในแนวต่างๆนะครับ เรามาดู ด้านนี้นะครับ ที่ผมบอกว่า ใช้ต่อ แหล่งจ่ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ แผ่นโลหะมันจะ วางตัว ยาวตลอดแนวนะครับ แต่ระหว่างแผ่นนี้จะแยก แยกกันนะครับ จะไม่ต่อถึงกัน เพื่อที่ว่าเราสามารถ นำไฟ บวกลบ มาต่อนะครับ โดยที่ไม่ไม่มีการช็อตกันนะครับ ส่วน บริเวณด้านนี้นะครับ จะใช้สำหรับต่อ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ จะเห็นว่าโครงสร้างมันจะวางตัวใน แนวขวางนะครับ ก็คือ บริเวณ แนวนี้นะครับ จะต่อถึงเชื่อมต่อถึงกันหมด แต่ ถ้าเป็นแนวนี้ จะไม่มีการเชื่อมต่อถึงกันนะครับ ผมยกตัวอย่าง ตัว แอล อี ดี กับ ขาของความต้านทานนี้นะครับ จะต่อในแนวเดียวกันนะครับ คือมีการเชื่อมต่อถึงกัน ส่วนตรงนี้จะมีการ เว้นไว้นะครับ เว้นระยะไว้ ไม่ได้เชื่อมต่อถึงกันนะครับ จุดประสงค์ของการ เว้นช่องว่างตรงนี้ไว้นะครับ ก็เพื่อที่ว่าจะต่อ พวกอุปกรณ์ ไอ ซี นะครับ อย่างเช่น ตัวนี้นะครับ ไอ ซี ห้าห้าห้า นะครับ ว่าไม่ให้ขามัน ช็อตถึงกันนะครับ ตัว โปรโตบอร์ดเนี่ยนะครับ มันจะมี การระบุขนาดเป็นจุดนะครับ ถ้า เพื่อนๆเลือก ต้องต้องการเลือกซื้อนะครับ ก็ต้อง เลือกตามขนาด ที่เรา ต้องการจะใช้นะครับ มันจะมันจะระบุเป็นขนาดจุดนะครับ เช่น โปรโตบอร์ด ขนาด แปดร้อย จุด นะครับ ก็จะคือ อ่าโทษทีนะครับ ขนาด แปดร้อยสามสิบ จุด ก็จะเป็น ขนาดนี้นะครับ หรือ อาจจะเป็นขนาด สี่ร้อย จุด ก็จะเป็น ขนาด เล็กนะครับ มันก็จะมีหลาย หลายรุ่นหลาย แบบนะครับ นะ อีกส่วนหนึ่งที่ ผมจะแนะนำนะครับ คือ บริเวณนี้นะครับ บางยี่ห้อคือจะจะไม่มีการเชื่อมต่อถึงกันอย่างเช่นของรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ที่ผมนำสาย สายไฟมาเชื่อมไว้เนื่องจาก โครงสร้างของมัน ตรงนี้แผ่นโลหะไม่ได้เชื่อมต่อถึงกันนะครับ จะไม่เหมือนกับ รุ่นนี้นะครับ ฉะนั้นเวลาเราใช้งาน ถ้าหาก เพื่อนๆมี อุปกรณ์อย่างเช่นมัลติมิเตอร์นะครับ ก็ ถ้าจะให้ ชัวร์คือใช้มัลติมิเตอร์ ทำการวัดความต้านทานนะครับ เพื่อที่ เราจะทราบถึงทราบว่ามัน โครงสร้างมันเชื่อมต่อกัน หรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง อทดสอบนะครับว่า ตอนนี้มันมีการเชื่อมต่อถึงกันไหม ตอนนี้บอร์ดมีการเชื่อมต่อถึงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอา สายไฟ ออกนะครับ นี่นะครับ ถ้านำสายไฟออกตรงนี้จะจะไม่มีการเชื่อมต่อถึงกันนะครับ ด้านล่างที่เป็นสายไฟสีแดงนี้ ด้านล่างนี้คือจะ เชื่อมต่อถึงกันนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้คือ อ่าโครงสร้างมันต่อถึงกันตลอดแนวนะครับ เราไม่ต้องเชื่อมสายไฟ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทดสอบนำ แหล่งจ่ายไฟ มาทำการ จ่ายเข้าที่ โปรโตบอร์ดนะครับ นี่นะครับ เราจะนำแหล่งจ่ายไฟต่อบริเวณนี้นะครับ แล้วถึงเชื่อมเชื่อมต่อไปยัง วงจร ที่เราทำการ ต่อไว้นะครับ บริเวณ ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมทดลองเปิด power supply นะครับ เพื่อ ทำการทดลอง วงจรเล็กๆน้อยๆให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นวงจร หน่วงเวลานะครับ โดยใช้ ไอ ซี ห้าห้าห้า นะครับ ผมจะทดสอบ กดสวิตช์นะครับ จะมีการหน่วงเวลา ประมาณ ห้า วินะครับ ครับวันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานโปรโตบอร์ดนะครับ สำหรับ น้องๆหรือผู้ที่สนใจ เรียนรู้ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ขอ อ่าก็หวังว่า คลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับโอกาสหน้าจะมี สาระความรู้ดีๆอะไรมาฝากก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ